นี่ไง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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ตอนนี้เรามาถึงสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาค้อกันแล้วนะครับทุกคน <laughs> เสียงพี่เสือโผล่มาแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าสรรพสัตว์ที่นี่จะมากน้อยแค่ไหนไปกันเลย
เลยอะ
สวัสดีครับพี่เสือครับ
สวัสดีค่ะอยู่
พี่เสืออยู่ที่ไหนเนี่ยสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาค้อใช่ไหมครับพี่เสือครับวันนี้พี่เสือพาเพื่อนๆนะครับมาดูสัตว์ที่เขาค้อกันอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามให้เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนโอเคครับ
สิบเอ็ดโมงยังมีหมอกอยู่เลย
งั้นเดี๋ยว <laughs> เราไปดูกันนะครับว่าในสถานีเพาะเลี้ยงมีอะไรบ้างเดินเลย <laughs> หันมาเลย พี่เสือ
เยอะเลย
<laughs> คนครับ ทางเดินของเรานะครับจากที่จอดรถเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะชมธรรมชาติมานะครับตามทางนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ ซอยย่อยตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับอ่าเราจะไปดู
มันขับรถเข้าไปได้
เราจะไปดูเขากวางกันนะครับกวางตรงนี้นะอ่าไปพี่เสือนำไปเลย เราต้องเสียงเบาๆนะครับเขาจะตกใจ นี่นะครับทุกคน คุณกวางในธรรมชาติตัวจริงๆจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนตัวจะโตๆอย่างนี้เลย โอ้โห แล้วเขาก็เดินไปแล้วเขาก็กลัวเราดูอะเนาะเพราะว่ากวางในธรรมชาติเขาจะไม่คุ้นเคยกับเราเพราะเราให้อาหารไม่ได้นะครับ เป็นไงครับพี่เสือ เป็นไงใกล้ๆเดี๋ยวดูสิตัวเขาใหญ่ไหมกวางในธรรมชาติตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน โอ้โห นี่ครับ
มันมีนกเลย
โอ้โหแล้วก็มีเพื่อนๆเขาอยู่ตรงนู้นอีกเยอะเลยนะครับทุกคนไปกันแล้ว
มีเบบี
มีนกด้วยมีนกด้วยมีนกด้วย อ่าโอเคครับคุณกวางบ๊ายบายเจอกันนะครับ นี่ด้านนี้นะเป็นนกสายพันธุ์ต่างๆเลยนะครับ
อะไรเกาะขา
อ่า
เฮ้ย
อะไรเกาะขา
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเกาะขาแม่
มันมีฮีล่ะ
อะไรอะไรฮีล่าคืออะไร
แมลงอะไรก็ไม่ไปทำเขาลูกเดี๋ยวปล่อยปล่อย
<laughs> แมลงอะไรก็ไม่รู้ตัวสีเขียวๆนะ
ปล่อยเขา
ไปแล้ว
อุ้ยไปแล้ว
มันบินได้
โอ้บินไปแล้วทุกคน
มันจะมาเกาะหนู
ธรรมชาติจริงๆนะครับเนี่ยเราเดินไปก็โอ้โห
มันเป็นหิ่งห้อยไม่ใช่หิ่งห้อย
อากาศดีมากแต่แต่เราต้องเสียงเบาๆ
มันเป็นหิ่งห้อย
<laughs> โอเคครับไปไปไป นี่เป็นอะไรนะครับ
เป็นนกยูงอินเดียจ้ะ
นกยุงอินเดียนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะ
เอาไง
ไปติดตามกันดูว่านกยุงอินเดียอยู่ตรงไหนนะครับทุกคน
มีแต่ แต่ตัวใหญ่มากเลยพ่อข้างบน
อยู่ไหนอะ
นู่นน่ะเต็มเลยค่ะ
ไหนครับนกยุงมันต้องอยู่ที่พื้นหรือเปล่าครับ
ไม่ข้างบนค่ะ
โอ้โห
ข้างบนเต็มเลย
แต่นกยุงที่นี่อยู่บนนู้นทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่ไงนกยูงขูสามตัวอยู่ข้างบน
สวยมาก
ตัวใหญ่แล้วก็สวยมากด้วยนะครับ นี่คือนกยูง
ข้างล่างก็มี
โอ้โหธรรมชาติมากๆเลย
ข้างล่างก็อีกใกล้พ่อเลย
ข้างล่างก็มีก็ได้อยู่ตรงนี้ไง นี่ไงครับ นี่ อันนี้นกยูงนะครับ เออ นกยูงตรงนี้นะ นี่ไง
ข้างล่างเต็มอยู่นะเยอะอยู่นะ
เออ เออ เยอะครับ ปริมาณที่นกยูงที่นี่เยอะมากครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ ตรงนี้นะ โอ้ เป็นนกยูงนะครับ ตัวผู้เนี่ย ตัวผู้นะครับ หางยาวมากเลย ตอนนี้เขาลงมาจากข้างบนละนะครับ โอ้โห อ้าว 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 สวยงามมาก สวยงามมากนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูสัตว์อื่นๆกันต่อดีกว่าครับ
วัว
พี่เสือ
ลิงหมีกวางผาลิงผา
โอ้โห
วัวแดง
เราจะไปไหนกันก่อนดีครับ
เราจะไปทางซ้ายก่อนเราจะไปดูเต่า
โอเค
เป็ดนาคนกกาบกาบบัว
เราจะไปทางซ้ายนะครับ นี่นะครับ เขามีป้ายอย่างนี้บอกนะทุกคน เราก็เดินไปตามทางอย่างนี้เลยนะ อ่า ทางเป็นทางดีนะครับ แล้วเราก็เดินไปนะ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นเย็นครับ ไป ตามพี่เสือไปดูสรรพสัตว์กันดีกว่า
ไป
ด้านล่าง ด้านล่างเป็นอะไรแม่
เป็นนกอ่ะนกต่างๆนานาชนิด
ด้านล่างเป็นนกนานาชนิด มีไก่ฟ้าด้วยนะครับทุกคน
เออไก่
อ่า เนี่ย เขาจะอยู่กันเป็นกรงแบบนี้เนาะ
เต็มเลยนะ
แล้วก็เดินดูกันได้นะครับทุกคน พี่เสือครับ ในระหว่างที่เราเดินมา เราก็จะเจอกวางอยู่ด้านขวาไป เราพาเพื่อนไปดูกวางกันดีกว่า
ด้านซ้ายเป็นอะไร
ด้านซ้ายเป็นอะไร
เป็น
ด้านซ้ายเป็นนก ใช่ครับ ด้านซ้ายเป็นนกนะ พวกนกเงือกก็มีนะเนี่ย อ่า นี่นะครับ ส่วนด้านขวานะกวาง ไป ลุย ตอนนี้เรามาถึงกรงของกวางกันแล้วนะครับทุกคน นี่ เจ้ากวางนะครับ โอ้โห อยู่กันเป็นฝูงเลย มีหลายสิบตัวนะทุกคน สวัสดีคุณกวาง อ่า เป็นไงคุณกวางเขาก็กลัวเราอยู่แหละนะครับ เนื่องจากเขาเป็นสัตว์ป่าเขาต้องหนีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ข้างๆกวางไทยนะครับ ก็มีเนื้อทรายนะทุกคน นี่ พี่เสือต้องค่อยๆเดินเข้าไปหาเขานะ เพราะเขาจะตกใจง่ายมากๆเลยครับ โอ้โห หยุดนิ่ง หยุดนิ่ง <laughs> เออ เขาก็มองอยู่นะ แต่ว่าพี่เสือก็เข้าไปนิ่งๆเงียบๆนะครับทุกคนนี่ แล้วไม่ได้มีตัวเดียวนะ
เนื้อทรายแล้ว
เยอะ ใช่ เป็นเนื้อทรายครับ ใช่ เออ อุ้ย <laughs> โอเคครับ อ่า เดี๋ยวไปดูต่อนะครับ พี่เสือจะพาไปที่ไหนครับ อ้าว กรงข้างๆก็เห็นเลยนะครับ เขากำลังเล่นนะ ตัวอะไรเนี่ย เราว่าเลียงผานะ เพราะว่าเลียงผาแน่เลย พี่เสือ นี่ครับ เขากำลังกระโดดเล่นอยู่เลยนะเนี่ย โอ้โห คึกคัก คึกคัก นี่ไง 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 วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว โอ้โห <laughs> พี่เสือเขาโฉบเราแหละ เออ
มันทำอะไร
เมื่อกี้เขาโฉบเราอะเห็นเป้า เห็นเป้า เออ เฮ้ยเขาขึ้นไปแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว ทุกคนยังมีอยู่ในท่ออีกนะครับทุกคนครับ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อย่าไปใกล้ เออนี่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  อยู่ในนี้แล้วก็อยู่ในท่อก็มีนะครับทุกคนครับ
ว้าว
อ้าวเขาก็คงจะแบบสดชื่นเนาะอากาศมันดีครับ อ่าเดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นกันไปก่อนนะครับทุกคนเราไปดู ส่วนต่อๆไปกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตัวนี้สิครับเลียงผา โอ้โห พี่เสือก็เข้าไปใกล้เขามากเลยนะแต่มันปีเนินนะครับเราก็เดินเข้าใกล้เขามากไม่ได้หรอกครับ นะครับแต่เราจะได้เห็นเขาอย่างใกล้ชิดเลยนะที่นี่เขาก็ดูแลนะครับนี่ เป็นตัวสีดำนะครับโอ้โห นี่ โอ้โหสวัสดีครับเลียงผา คุณเลียงผามาอยู่ใกล้ๆเรามากเลยอ่ะ โอ้โห อ่าแล้วเขามีเพื่อนอยู่ข้างๆนี้อีกตัวหนึ่งนะครับใช่ไหมพี่เสือ ไหนพี่เสือมายืนใกล้ๆเขาสิ <laughs> พี่เสือมายืนใกล้ๆพี่เขาหน่อยเร็ว พี่เลียงผา นี่ไง โอ้โหพี่เลียงผาครับ อุ้ยไปแล้วไปแล้วโอเคครับผมไป
มีขนด้วย
เราไม่กวนเขาดีกว่าเราไปดูตรงนี้ดีกว่าครับ
เขาหม่ำมาไม่อยู่
อ่าตัวนี้เขาหม่ำมัมเลยต้องเสียงเบาๆนะนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับทุกคนนี่
ตัวนั้นก็ตัวเบ้อเร่อเลยนะกวางอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ สวัสดีครับคุณเลียงผา นี่ โอ้โหคุณเลียงผาตัวใหญ่มากเลย
บอกว่าหนูเจอบ่อเต่า
โอเคโอเคโอเคครับอ้าวคุณเลียงผากินหญ้าอร่อยเลยโอเคครับผม นี่นะครับทุกคนคุณเลียงผากำลังกินอาหารอยู่นะครับ โอ้โหตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าด้านข้างนิดนึงนะฮะอ๋อ โอเคไปก่อนแล้วครับไปดูกรงต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคนครับ ในกรงของ เลียงผาที่เดินมาหาได้นะครับมีนกยูงสองตัวนะครับนี่ โอ้โห นกยูงนะครับ นะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียแม่
กวางไม่น่าใช่แมว
เอาเหรอกรงกวางเหรอโอเคโอเคกรงกวางนะครับนั่นไงกวางอยู่ตรงนู้นแล้วก็มีนกยูงสองตัวนะครับ โอเคโอเคอ้าว อยู่กันได้นะสัตว์ที่นี่ก็อยู่กันได้นะครับทุกคนครับโอเคครับไปดูกรงต่อไปกันเถอะ พี่เสือเพื่อนไม้หนีบผ้าเหรอครับ <laughs> เยอะเลยนะฮะตรงนี้ โอ้โหนี่นะทุกคน เพื่อนไม้หนีบผ้าเพียบเลยเฮ้ย เสียงอะไร
ชะนี
เสียงชะนีนะครับพี่เสือครับ เป็ด เป็ดสองตัวนี้เพราะว่าเสียงมันไม่เหมือนไม้หนีบผ้าเราเลยนะลูก
ใช่ตามันเป็นสีแดงด้วย
เออไหน
จริงๆตาเป็นแดงๆอ่ะ
เฮ้ย ใช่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 ตามันเป็นสีแดงทุกคน เฮ้ยทั้งสองตัวเหมือนกันเลยอะ อ๋อแล้วก็เสียงก็ไม่เหมือนนะครับเขาเรียกเป็ดอะไรนะเป็ดก่าหรือเปล่า
พี่เสือเสียงอะไรร้อง
อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเฮ้ยเราได้ยินเสียงอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูเสียงกันต่อดีกว่าครับทุกคนไป
ใครคือเจ้าของเสียงนั้น
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็ดก่านะทุกคน นะครับ <laughs> เออชื่อเขาแปลกดีนี่ ให้เพื่อนๆดูก่อน เป็ดก่านะครับอ่าเขาอยู่ตรงมุมนู้นนะ
เนี่ย
โอเคไหม
สกปรกเห็นไหม
เออไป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 ด้านนี้ก็มีเป็ดเหมือนกันนะครับนี่ นี่ไงนี่ก็เป็ดนะเดินอยู่ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเลยโอเคครับไปดูต่อกันเลยครับพี่เสือจะพาไปที่ไหนนะครับทุกคน
จะล้นบ่อเต่าอยู่แล้ว
ทุกคน เมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นเต่ากระโดดน้ำไหม ว้าว เฮ้ยตรงนี้เต็มเลยครับนี่นะครับเต่าปึ๊
ไป พ่อแม่แม่อุ้มไม่ไหวอ่ะ
บ
เดิน
<laughs> แล้วก็อยู่ในน้ำนะทุกคนนี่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 เขาโผล่มาอย่างนี้ นี่โอ้โห
ระวังข้างหลัง
สวัสดีคุณเต่า
บว
ไหนด้านนี้ล่ะครับ
ไม่มีแล้วอะ
อุ้ยด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับคุณเต่าจะไปไหนอะเอาคุณเต่า คุณเต่าลงน้ำไปแล้วจ๋อมหายไปแล้
เกาะดีๆนะ
วโอเคครับพี่เสือไป ตัวนี้แอบแอบดูเราอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เสือเข้าป่านะครับคุณเต่า
มี
ตอนนี้พี่เสือกำลังจะเข้าไปดูหมีนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหมีที่อยู่ในกรงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ไป
มันอยู่ตรงนี้
นี่นะครับทุกคนที่อยู่ของคุณหมีนะครับนี่น้องหมีเขาน่าจะเข้าไปอยู่ข้างในนะครับตอนนี้อากาศดีมากนะครับเดี๋ยวพี่เสือพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับน้องหมีเขาก็เดินเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะไป ทุกคน เห็นสิ่งมีชีวิตตัวสีดำๆนั้นไหมครับอุ้ย
เฮ้ยเขาเขาลงไปบ่อได้ยังไง
อุ้ย อุ้ยเขาอยู่ในบ่อได้ยังไงอะตัวเขาใหญ่มากเลย
เขาพยายามมากเลยลูก
แล้วเขานอนสบายเหรอลูกเหรอ
สบายครับพ่อ
สบายแน่นอนโอ้โห
ดูสิ
เคลิ้มเลยอันน่ะอันน่ะเกาหูซะด้วย
ดูที่เขาจะ
สวัสดีครับคุณหม
เขาจะมาโชว์ตัวพี่เสือไหม
ี <laughs>
พี่เสือว่าเขาแช่น้ำไหมลูก
พี่เสือว่ามีน้ำหรือเปล่าในบ่ออะ
ไม่น่าจะมีนะ
เพราะว่าอากาศมันเย็นมากแช่น้ำนี่น่าจะสั่นสั่นแบบไหน <laughs> โอเคครับโอเคครับอ่ะปล่อยคุณหมีเขารีแลกไปก่อนครับทุกคน
เออเขา happy
พี่เสือ ต้นเสียงเจอยัง เจอแล้วนะทุกคน อยู่ที่นี่
โอ้ตัวนั้นเหรอ ตัวที่กำลังโหนอยู่อ่ะ
ใช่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  เนี่ยนะครับทุกคนชะนีที่เขาอยู่ในนี้เขาก็มีความสุขนะเมื่อกี้เขาร้องเนาะ <laughs> เราเห็นได้ยินต้นเสียงแล้วนะทุกคน
นี่ไงตัวนี้เลยชะนี
นี่แหละน่าจะเป็นตัวนี้แหละต้นเสียง
ไม่น่าจะหรอกตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยเหรอครับ
ใช่
โอเคโอเค พี่เสือรู้จักไหมพี่เสือคุยกับเขาได้เปล่าวะ ฮะ
Nick, you wondered no much.
ทุกคุยอะไรกันนะครับ
ภาษาชะนี
<laughs> พูดภาษาลิงอ่ะลูก <laughs> โอเคโอเคครับทุกคนไปเราไปต่อครับ
ไม่เอา
<laughs> พี่เสือตอนนี้นะครับเรามาสู่สถานีไก่ฟ้านะครับนี่แล้วก็มีนกนะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปตามทางนี้เลยนะครับทุกคนนี่ มันมีทางเดินไปตรงนี้นะครับดูซิว่าจะมีไก่มีนกอยู่ทั้งหมด
ปวด
เยอะแค่ไหนครับไปพี่เสือ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ฟ้าพญาลอนะครับโหสีสันสวยงามมากเลยครับไป กรงนี้เป็นไก่ฟ้าหลังขาวโอ้โห
ไก่ฟ้าหลังดำ
นะครับเขาจัดโซนดีนะเขาก็จะให้ไก่ฟ้าหลังขาวเนี่ย
หลังขาว
มาอยู่รวมกันตรงนี้เลยนะครับนี่มีเยอะมีเยอะ
สวยนะลูก
นะครับ
มันมีเหมือนมันมีไก่ฟ้าหลัง
นี่ไง โอ้โห
ถ้าเป็นตัวผู้จะมีหงอนสีดำ
ขาวกับไก่ฟ้าตัวน้ำตาล
รู้ได้ไงแม่ครับ
ป้ายติดครับ จริง
<laughs> อ๋อป้ายตัวนี้ติดนะครับ
ใช่
ก็คือตัวผู้จะมีหงอนสีดำอันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ยตัวผู้แล้วตัวเมียล่ะครับ
ใช่
ตัวเมียจะไปออก
ตัวเมียน่าจะไม่มีสีเนี่ย
ไหนไหน
ตัว
น้ำตาล
ไหนตัวไหน
เมียจะมี
น้ำตาล
ขอดูหน่อย
เป็นสีน้ำตาล
ใช่ ตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาล
เอ้าตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาลนี่เดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นกันต่อนะครับไปกับแม่เลย
เสือ
ตัวอะไรเนี่ย
กางเกงจะหลุดแล้ว
<laughs> ตัวอะไรเนี่ยอันนี้นะครับไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
Lady Amherst Amherst นะฮะ สวยมากทุกคนนี่โอ้โหตัวเขาไม่ใหญ่นะไม่ไม่ใหญ่เท่าไก่ฟ้าหลังขาวนะครับแต่ว่ามีความสวยสดงดงามนะครับนี่โอเคครับไปดูกรงต่อไปกันเลย
อันนี้สวยเลยไก่ไก่ฟ้าเหลืองทอง
ไก่ฟ้าสีเหลืองทอง โอ้โห เฮ้ยสวยจริงๆครับทุกคนนี่
ถ้าตัวถ้าเป็นตัวเมียจะสีเทา
สีเหลืองทองนี่เด่นมากเลยทุกคนโอเค bye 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 สวยครับสวยครับ อันนี้เขาเรียกว่านกขุนแผนนะครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ ออกสีม่วงๆเนาะ
อืมนกขุนแผนจะออกสีม่วงๆทุกคนดูดิ
เออแต่เขาเขียนว่าบลูอะพอแต่แม่ว่าม่วง
ฟ้าเหรอ เนี่ยแล้วเขาก็จะบินไปบินมาอยู่นะครับทุกคน
บลูเลตบลู
นี่เห็นไหมชัดเลย อ่า โอ้โห อ่าแล้วเขาก็บินไปบินมานะครับนี่เขาเท่มากนะครับเขาเท่มากนี่เดี๋ยวเขาก็บินมาหาเราแล้ว
โอ้สวยมากสวยมาก
อ่าสวยงามสวยงามไป ต่อกันเถอะ นกแก้วโม่ง
คิดว่าใช่ใช่
อู้ สวยนะสีเขียวสดเลยนะครับ
พี่เสือพี่เสือไปส่งสีเขา
นกแก้วโม่งนกแก้วโม่งนะครับเอ้ามาถึงนกไฮไลท์แล้วเดี๋ยวเราไปหานกตัวนี้กันดีกว่านะครับนี่พี่เสือไปแล้ว ฟ้าบนะครับนกขุนทองหรือเปล่าครับ ไปเดี๋ยวไปคุยกับนกขุนทองกันครับ สวัสดีครับนกขุนทอง
พี่เสือเขาพูดกับพี่
พี่เสือเขาคุยกับพี่เสือได้นะ
สวัสดีครับเขาเร็ว ไม่ใช่
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เขางงอยู่ พี่เสือ เสือ เสือ <laughs> เขาไม่คุยอ่ะ เสือ ว้าวอะไรครับ สวัสดีครับ เสียงแหลมมากเลยเนาะ เออ
你好
อ่ะ หุย
พี่เสือลองพูดใหม่
นี่เอาไปดิ
你好
ทุกคน เมื่อกี้ที่ตัวเนี้ยเขาพูดว่าอะไรนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
อะไรนะ เฮ้ย
อะไรนะ
สวัสดีสิ
สวัสดี
เขา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
พูดเหมือนคนมากอะแม่
เรียกว่าเราต้องเรียกมันว่านกคนแล้วแหละ
พี่เสือ เมื่อกี้เขาพูดเหมือนคนมากพ่อตกใจเลยอะพ่อนึกว่ามีคนยืนตรงนี้ โอ้เก่งมากๆเลยนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างครับพี่เสือวันนี้พี่เสือมาที่สถานีเพาะพันธุ์สัตว์เขาค้อพี่เสือชอบไหมเจ้า zookeeper ชอบไหมครับ ชอบนะครับโอเคงั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะอ่าอย่าลืมอะไรนะครับลูก เออก็อย่าลืมกด subscribe กด ติดตามให้ช่องพี่เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนนี่พี่เสือเข้าป่านะอ่างั้นพี่เสือวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
<laughs>